สวัสดีครับ วันนี้ก็ เรายังอยู่กับรถไฟฟ้า อี วี นะครับ ยี่ห้อ Neta นะครับ รุ่น Neta V คราวนี้ เราจะมาคุยอะไรกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่เจอนะครับ ตอนที่รับรถมาใหม่ๆ คือปัญหาคือว่าเสียบชาร์จแล้วไฟมันไม่เข้าทันทีนะครับ ต้องไปกดทุกครั้ง ตรงส่วนตรงนี้มันสามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ แล้วก็ล่าสุดผมได้ยินข่าวว่า Neta V กำลัง เอานำรถเข้ามาอีก สามพันหกร้อย คันนะครับ เพื่อที่จะ ส่งมอบตามออเดอร์นะครับ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งคงจะมีคนได้รถนะครับ สามพันหกร้อย คันนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเจอปัญหาลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าจะแก้ยังไงนะครับ ให้สังเกตที่ ด้านหน้านะครับ กระจกตรงนี้นะครับ จะมีไฟแสดงสถานะการชาร์จนะครับ ถ้ามีการชาร์จ จะขึ้นไฟสีเขียวนะครับ แต่ถ้าไม่ยังไม่ชาร์จจะขึ้นเป็นไฟสีส้มๆนะครับ ก่อนอื่นเราก็ เปิดฝาชาร์จออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนบนนี้จะเป็นช่องชาร์จ เอ ซี นะครับ ส่วนช่องล่างจะเป็นช่องชาร์จ ดี ซี นะครับ ในการชาร์จแบบ ดี ซี นะครับ เราจะต้องเปิดออกมาทั้งสองช่องนะครับ ก็คือตามปั๊มนั่นแหละ มันจะใช้ทั้งหมดเลยละหัวหัวชาร์จเนี่ย มันจะเสียบทั้งหมดทุกอันเนี่ยนะครับ แต่ส่วน เอ ซี ชาร์จ เดี๋ยวเรา ปลดยางออก ยางครอบนะครับ ส่วนหัวชาร์จ เอ ซี นะครับ จะเสียบเฉพาะช่องบนนะครับ เป็นแบบชาร์จช้านะ ตอนนี้เราไม่ได้ใช้ ดี ซี เราเป็นชาร์จ เอ ซี ในบ้านนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นปลั๊กธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นชาร์จฉุกเฉินนะครับ เป็นปลั๊กธรรมดา แล้วก็เสียบไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้มีไฟพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราเสียบเลย เสียบไปแล้วเกิดอะไรขึ้น ครับ ขึ้นเป็นไฟสีส้มนะครับ สถานะคือยังไม่ชาร์จ ผมก็ เอ๊ะ ทำไม ทำไมมันจะต้อง กดชาร์จทุกครั้งเหรอ มันไม่ชาร์จเองเลยเหรอ แรกเริ่มนะครับ แรกเริ่มเลยก็ ผมใช้วิธีการกดตัวนี้นะครับ ก็คือเริ่มชาร์จเนี่ยครับ สถานะการชาร์จ กดเริ่มชาร์จนะครับ มันก็จะทำการเริ่มชาร์จ แล้วก็ ล็อกหัวชาร์จนะครับ บริเวณคอนโซลรถ ไฟจากสีส้มก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ แปลว่าชาร์จแล้วนะครับ บนหน้าปัด ที่แสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ มันก็จะมีการ มีแถบวิ่งนะครับ เหมือนแสดงสถานะการชาร์จ ครับ คราวนี้ ถ้าในกรณีที่เราชาร์จเสร็จแล้วเราจะทำไง เราสามารถดึง ดึงออกได้เลยไหม อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าในรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แรงดันของแบตเตอรี่รวมแล้วเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย โวลต์นะครับ เอ่อ เคยเห็นตู้เชื่อมเหล็กไหมครับ ที่เขาใช้เชื่อมเหล็กเวลาเขาสร้างบ้านสร้างอะไร แล้วเขามาเชื่อมเชื่อมเชื่อมกันนะ อันนั้นห้าสิบโวลต์นะครับ ห้าสิบโวลต์ แต่กระแสก็อยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ ถึง สองร้อย อยู่ในเกณฑ์นี้ มันยัง spark ขนาดนั้นนะ อันนี้ก็ spark เหมือนกันนะ ถ้าเราดึงในขณะที่มันชาร์จอยู่แล้วดึง มันก็จะเกิดการ spark อย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าการห่อหุ้มของพลาสติกรอบน่ะดีนะครับ เอ่อ พวกไฟที่ spark อาจจะไม่มาโดนมือเรานะครับ ถ้ามันโดนมือเรานี่ก็คือไหม้เลยนะมือ แต่พวกขั้วทองแดงขั้วโลหะนะครับ เอ่อ ละลายแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะดึงหัวชาร์จออกนะครับ เราต้องเช็คดูว่ามันหยุดชาร์จแล้วนะครับ ถึงจะดึงออกได้นะครับ ในกรณีที่เราไปชาร์จตามปั๊มนะครับ มันจะใช้แอปมือถือนะครับ ในการสั่งหยุด นะครับ แล้วให้เรามาเช็คที่หน้าจอทุกครั้งด้วยนะครับ ว่า มันหยุดหรือยังนะครับ โดยตอนนี้นะครับก็คือมันอยู่ที่เริ่มตัวนี้ก็คือแปลว่ามีการชาร์จอยู่นะครับ สถานะไฟเป็นสีเขียว ถ้าเราจะเอาออกแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็กดปลดล็อกด้วย แต่อันนี้มันมันปรับมาเองอัตโนมัตินะครับ ถ้ามันไม่ได้ปลดล็อกนะครับ เราต้องปลดล็อกให้มันก่อนที่จะดึงหัวชาร์จออกนะครับ เพราะไม่งั้น สลักล็อก เอ่อตัวตัวหัวชาร์จของเรา มันจะไปขัดกับตัวสลักล็อกทำให้ สลักล็อกอ่ะถอยไม่ออกนะครับมันฝืดแล้วถอยไม่ออก แล้วก็จะมีปัญหาว่า ดึงสายชาร์จไม่ออกนะครับ ตอนนี้เราทำการหยุดชาร์จแล้วนะครับ สถานะไฟเป็นสีส้ม ครับ คราวนี้ เราก็สามารถดึงออกได้นะครับ แล้วเราก็สมมติว่าเราจะชาร์จอีกครั้งหนึ่งนะ เสียบเข้าไปปุ๊บ มันก็ยังเป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราจะทำยังไงที่แบบว่า เสียบเข้าไปแล้วชาร์จได้เลย อันนี้ผมปลดออกก่อนนะครับ ตอนที่ได้รับรถเข้ามานะครับ มันอาจจะมีการตั้งฟังก์ชันตัวนี้อยู่ นี่นะครับ นัดหมายการชาร์จทุกวันเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ อันนี้ก็คือว่า มีการกำหนดเวลาชาร์จเอาไว้ก็คือหลังสองทุ่มครึ่ง สำหรับท่านที่ใช้มิเตอร์ ที โอ ยู นะครับ อาจจะกำหนดเวลาไว้หลังสี่ทุ่มนะครับ มันก็จะทำการชาร์จให้หลังสี่ทุ่ม แต่คราวนี้ถ้าเราต้องการชาร์จนอกเหนือเวลานั้นนะครับ แล้วให้แบบว่าระบบชาร์จทำงานทันทีเนี่ย ให้เราปิดฟังก์ชันนี้ซะนะครับ ปิดแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราพอเสียบชาร์จปั๊บ มันจะชาร์จเข้าให้ทันทีไหมนะครับสำหรับหน้าการชาร์จนี้วิธีการเข้าหน้าชาร์จนี้นะครับเดี๋ยว ก็คือแตะที่ รูปรถด้านบนนะครับ แตะปุ๊บ มันก็จะเข้าสู่หน้าการชาร์จตรงนี้นะครับ การชาร์จการล็อกนะครับ แล้วก็นัดหมาย ตอนนี้เราปิดนัดหมายแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พอเสียบแล้วมันจะชาร์จทันทีเลยไหม สายชาร์จมีไฟพร้อมนะครับ เดี๋ยวเสียบเลยนะครับ ครับ เนี่ยฮะสถานะเป็นไฟสีเขียวกระพริบเรียบร้อย ก็คือว่ามันชาร์จแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราดึงได้ไหม ดึงไม่ได้นะครับ ถ้าดึงจะเกิดการ spark และอีกอย่างหนึ่งเสียงหัวล็อกมันก็ล็อกไปแล้วเมื่อกี้ หัวล็อกมันล็อกไปแล้ว ถ้าเราดึงออกมาตอนนี้นะครับ หัวชาร์จจะไปขัดกับตัวล็อก เสร็จแล้วเดี๋ยวพอตอนปลดล็อกมันจะปลดล็อกไม่ออกครับ เพราะว่ามันฝืด มันมันไปขัดกันอยู่แล้วมันฝืดนะครับ นั่นก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งที่ว่าหลาย ๆ ท่านที่ว่า ดึงหัวชาร์จไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้น การเสียบหัวชาร์จนะครับ หนึ่งเสียบเข้าไปให้แน่นนะครับ เสียบให้สุด สอง อย่าดึงในขณะชาร์จ หรืออย่าดึงในขณะที่หัวล็อกยังล็อกอยู่นะครับ เราต้องทำการปลดหัวล็อกก่อน หรือหยุดการชาร์จก่อนถึงจะดึงได้นะครับ ครับ ก็จะเห็นว่า หน้านี้นะครับขึ้นมาสถานะเริ่มชาร์จทันทีเลยนะครับโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อยู่ในการล็อกนะครับ ตอนนี้ก็คือล็อกหัวชาร์จอยู่ ถ้าเราจะ ถ้าเราจะหยุดชาร์จนะครับ เราก็ต้องกดเสร็จสิ้นนะครับ กดเสร็จสิ้น กดปลดล็อก แล้วถึงจะดึงหัวชาร์จออกได้นะครับ สำหรับการชาร์จในปั๊ม พอเราอยู่ในแอปแล้ว หยุดชาร์จในแอปแล้วนะครับ ให้เราเช็คที่หน้าจอนี้ด้วยว่า มีการปลดล็อกหรือยังนะครับ อยู่ในสถานะ หยุดชาร์จหรือยังก็คือเสร็จสิ้นตัวนี้นะครับ กดปลดล็อกก่อนที่จะดึงหัวชาร์จออกทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ดึงหัวชาร์จไม่ออกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงมีเพียงแต่เรื่องชาร์จนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวแล้วถ้าเรามีคลิปเกี่ยวกับ รถไฟฟ้านะครับ เราก็จะมี เอามาลงให้ดูอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ